ขออภัย ถ้ากินอาจจะไม่สวยเหมือนหน้าตา สะใจอีกช้อยิ่งนัก เธอจ๋า นี่ ให้ดู ได้ตะลิงปิงมา คุณแม่ที่ทำงาน บอกว่า เอามาฝากซุป เพราะว่า เห็นว่าซุปชอบกินของเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวมาน้อยๆค่ะ เดี๋ยวมาซ้ำนี่ แต่ก็โอเค เพราะว่าอยากกินมาก อันนี้ปลาแดก แม่ๆที่ทำงานให้มาอีกเหมือนกัน แต่ว่าเหลือซ้ำนี่ แซ่บ ปลาแดกบ้านเฮา ปลาแดกดิบ ใครท้องไม่ดีอย่ากินนะคะ อร่อยอะ ตรงนี้ก็จะสุกหน่อย เบิ่ง เห็นบ่ แล้วก็จ้ำใส่นี่ต่อ ตวยใส่ ตวยมันก็คัก นี่ ปลาร้าหมดแล้ว โอ้ย กลืนน้ำลายไม่ทัน สมัครน้ำลายเดี๋ยวของค่ะ ตัวเมื่อคืน ช่ำๆ